สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด แมท ภีรนีย์ไม่มีอะไรจะพูดดราม่าสงกรานต์ถูกสั่งย้าย ย้ำชัดรักยังดีไม่ได้เลิก มีประเด็นดราม่าให้เคลียร์เยอะเหมือนเดิมค่ะ สำหรับนางเอกสาวแมท ภีรนีย์คงไทย หลังชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยว่าเรื่องราวดราม่าที่เกี่ยวข้องกับความรักของเธอและไฮโซหนุ่ม สงกรานต์ เตชะณรงค์ อดีตสามีของแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้ฝ่ายชายถูกสั่งย้ายจากกองบังคับการตำรวจมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ไปปฏิบัติราชการที่ ศูนย์ฝึกยุทธวิธีตำรวจ กองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลาง เมื่อช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งงานนี้นอกจากแมทจะออกมาชี้แจงถึงกระแสข่าวดังกล่าว ในทำนองว่าเธอไม่ทราบถึงเหตุผล และไม่ขอออกความเห็นเกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้น เนื่องจากเป็นเรื่องของผู้ใหญ่แล้ว เจ้าตัวก็ยังเปิดใจเคลียร์ชีวิตรัก พร้อมกับยืนยันว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับสงกรานต์ยังคงเหมือนเดิม และไม่ได้เลิกรากันอย่างที่หลายคนเข้าใจอีกด้วย โดยแมทเผยว่าไม่มีอะไรเคลียร์ค่ะ เพราะปกติหน้าร้อนก็ตัดผมอยู่แล้วบวกกับละครถ่ายจบแล้วด้วยก็เลยตัดค่ะ ส่วนข้อความที่พิมพ์บนอินสตาแกรมจริงๆ ก็เป็นแค่การล้อเล่นกับเพื่อนไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้น เรื่องที่สงกรานต์โดนสั่งย้ายแล้วคนโยงมาที่ตน แมทก็บอกว่าก็อย่างที่บอกตอนนี้แมทโฟกัสแค่เรื่องงานจริงๆ โดยเฉพาะงานช่อง เพราะซ้อมหนักมากเรื่องนี้แมทก็เลยไม่ได้ติดตาม แมทไม่มีอะไรที่จะพูดค่ะ อีกอย่างมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ด้วยสำหรับกระแสต่างๆตอนนี้ตนก็น้อมรับผล จะเป็นยังไงก็ได้หมด พอมันดีขึ้นก็สบายใจขึ้น พี่เขาเองก็น่าจะโอเคขึ้น ไม่กดดันที่คนจับตามอง เข้าใจและขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง และคอยเป็นกำลังใจให้ สำหรับผลงานละครที่กำลังจะออนแอร์ ทุกคนเต็มที่มาก อยากให้กำลังใจทุกคน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก ดอทคอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ